ละครชีวิตรัก รักของใบข้าวตอนที่หนึ่ง หลังหย่ากับอินทุออน อนนบก็หันกลับไปทำงานต่อ เขาลงเล่นการเมือง กลายเป็นหนุ่มสุดฮอตที่สาวๆคลั่งไคล้ ใครเห็นใครก็อยากได้ตัวเขา แม้แต่อินทุออนก็อยากกลับมาสานสัมพันธ์ต่อ เธอจึงลงมือเข้าครัวทำอาหารด้วยตัวเอง คุณเคยรักฉันมาตั้งหลายปี ทำไมคุณจะกลับมารักฉันอีกไม่ได้ อนนบ หญิงสาวตั้งอกตั้งใจทำ ตั้งใจไปง้อ แต่พอไปถึงบ้านเขา ชายหนุ่มกลับเย็นชาเข้าใส่ มีธุระอะไรกับผมเหรอคุณอินทุออน ออนเอากับข้าวมาให้ค่ะ ของโปรดของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ คุณอนนบ นึกยังไง อยู่ดีๆเอากับข้าวมาให้ผม ทั้งที่เราไม่ได้เจอกันมาเป็นปีๆแล้ว ออนรู้ว่าคุณชอบกินแกงกะทิค่ะ ออนก็เลยทำมาให้ ออนหัดทำเลยนะคะ คุณก็รู้ว่าปกติออนทำกับข้าวไม่เป็น ไม่เห็นจะต้องลำบากเลยนะ ช่วงนี้ผมไขมันสูง ผมไม่ค่อยกินแกงกะทิแล้วล่ะ หันมากินแกงจืดแทน อย่างนั้นเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นพรุ่งนี้ ออนจะเอาแกงจืดมาให้นะคะ ไม่ต้องหรอกนะคุณออน บ้านผมมีคนใช้เยอะแยะ ทำไมพูดจาห่างเหินกับออนอย่างนั้นล่ะคะ คุณยังไม่หายโกรธออนเหรอ ก็เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนี่ ทำไมผมจะต้องพูดจาสนิทสนมเล่นหัวกับคุณเหมือนเมื่อก่อนด้วยล่ะ แต่ออนยังรักคุณอยู่นะคะอนบ ทำไม อยู่ดีๆมาบอกรักผม หรือเพราะว่าคมครามเขาเลือกหนามเตย คุณก็เลยตามมาง้อขอคืนดีกับผมอย่างนั้นเหรอออน คุณ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ผมไม่เอาคนที่ไม่มีหัวใจให้ผมหรอกนะ ออน คุณกลับไปซะเถอะ แต่ตอนนี้ออนรักคุณนะคะ เมื่อก่อนออนอาจจะเคยรักคราม แต่ตอนนี้ออนรักคุณ แต่ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ขอตัวนะ ผมมีธุระ ชายหนุ่มเดินหนี อินทุออนเจ็บใจแต่ก็ไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งคุณจะต้องกลับมาคุกเข่าให้ฉันอนนบ ชายหนุ่มออกมาเยี่ยมใบข้าว เขาขับรถชนเธอ เลยกลายเป็นเจ้าของไข้ของเธอดูแลเธอ เป็นยังไงบ้างใบข้าว เจ็บหรือเปล่าวันนี้ ดีขึ้นมากแล้วค่ะ พี่พยาบาลพาหัดเดิน ลงน้ำหนักที่เท้า ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ คุณก็เลยต้องมาเจ็บตัวเพราะผม ความผิดของข้าวเองนะคะ ไม่ใช่ความผิดของคุณอนบซะหน่อย ข้าวเดินไม่ระวังเองค่ะ เอาเป็นว่าเราก็ผิดกันทั้งคู่ก็แล้วกันนะ เป็นยังไงล่ะ ชีวิตช่วงนี้เราเองก็ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ก็มีความสุขดีค่ะ พี่เตยย้ายไปอยู่กับคุณคราม ข้าวก็เลยต้องอยู่คนเดียวสินะ ลำบากแย่เลย ไม่ลำบากอะไรเลยค่ะ ข้าวไม่สะดวกไปอยู่กับพี่ๆเขา อยากให้เขามีครอบครัวอยู่กันเป็นส่วนตัวนะคะ ข้าวไม่อยากไปเป็นภาระให้ใคร แล้วร้านขนมของข้าวกับใบเตยที่ทำเอาไว้ที่ต่างจังหวัดล่ะ ก็ปิดไปค่ะ ให้คนเซ้งต่อ ข้าวมาเปิดรับออเดอร์ทางออนไลน์แทน เก่งนะ ทำงานไปด้วย เรียนมหาวิทยาลัยด้วย คงจะหนักน่าดู พี่เตยเขาคอยช่วยเหลือตลอดค่ะ ทั้งหาลูกค้าให้ แล้วก็เอาขนมไปฝากที่ฟาร์มของเขา ชายหนุ่มพูดคุยกับเธอ นับวันก็ยิ่งรู้สึกดีๆกับใบข้าวขึ้นเรื่อยๆ อินทุอ่อนไม่อยากยอมแพ้ เธอจึงแอบตามมาจึงเห็นว่าอนบมาที่โรงพยาบาล มาทำไมที่นี่บ่อยๆ 3 วันติดกันแล้วเนี่ย มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้แน่ หรือว่าเขาจะมาจีบหมอกับพยาบาลที่นี่ หญิงสาวแอบมองอีกมุมหนึ่งแล้วเธอก็เห็นว่าอนบออกมากับผู้หญิง เอ๊ะ นั่นมันนางใบข้าวนี่ หญิงสาวร้อนใจรู้สึกอิจฉาริษยาใบข้าว ถ้าเกิดว่าคนรักใหม่ของอนบจะเป็นเด็กคนนี้ ถ้าคุณเลิกกับฉันไปเอาคนที่ดีกว่านี้ ฉันจะไม่ว่าอะไรเลยนะอนบ แต่จะมาเอาเด็กในบ้านของฉันเป็นเมียนะเหรอ คุณนี่มันตาต่ำจริงๆ ใบข้าวกำลังทำขนมอยู่ที่บ้านของเธอ ที่อินทัศยกให้หนามเตย มีคนมากดกริ่ง เธอจึงออกไปดู มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว นางใบข้าว แกมันชั่ว เลือดชั่วของแกนี่มันคงเยอะสินะ พูดอะไรกันคะพี่ออน ข้าวกับพี่เตยไม่ได้อยู่ที่บ้านของพี่แล้ว เราสองคนเป็นอิสระแล้วมาหาเรื่องอะไรกันอีก พี่สาวแกแย่งผัวฉันไปแล้ว แกก็ยังจะมาแย่งผัวฉันอีกเหรอ พูดเรื่องอะไรกันคะพี่ออน ผัวอะไร ข้าวไม่รู้เรื่องนะ ข้าวไปแย่งผัวพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าแกออกไปกับอนบไปกินข้าวด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน แกคิดว่าฉันโง่เหรอฮะนางข้าว เขาขับรถชนข้าวนะคะ เขาเป็นเจ้าของไข้ข้าว ออกค่ารักษาให้ข้าว ข้าวเข้าโรงพยาบาล เขามาเยี่ยมข้าวมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมคะพี่ออน แกอ่อยเขาละสิ ตั้งใจเดินมาให้รถเขาเฉี่ยว อนบขับรถระวังจะตาย เขาไม่มีทางชนใครหรอก ถ้าแกไม่มาอ่อยเขา ข้าวไม่ได้ทำแบบนั้นค่ะ หรือถึงข้าวจะทำก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่ออน เพราะว่าพี่ออนเลิกกับคุณอนบแล้ว เลิกได้ก็กลับไปหากันได้ ถ้าแกยังยุ่งกับเขาอีก ฉันเอาแกตายแน่นางใบข้าว ใบข้าวไม่ได้กลัวอินทุออน แต่เธอไม่อยากยุ่งกับอินทุออนอีกจึงไม่ติดต่ออะไรกับอนนบ ทำไมไม่รับสายนะโทรหาตั้งหลายทีละ อนนบเหมือนจะมีแรงคิดถึงเล็กๆต่อใบข้าวเขาจึงโทรศัพท์ไปที่ร้านของเธอเธอไม่รู้ว่าเขาเป็นคนโทรมาคิดว่าเป็นลูกค้าจึงกดรับ สวัสดีค่ะใบข้าวเบเกอรี่ค่ะ ใบข้าวนี่ผมเองนะอนนบ คุณอนนบ ทำไมคุณไม่รับสายผม ฉันไม่อยากมีเรื่องกับพี่ออนนะคะ ฉันอยากอยู่สงบสงบคนเดียวแบบนี้มากกว่า คุณก็รู้ถ้าฉันชอบความวุ่นวายฉันคงไปอยู่กับพี่เตย ไปช่วยเลี้ยงดูหลานๆแล้ว พี่ออนเหรอเกี่ยวอะไรกับอินทุออน พี่ออนเขามาที่นี่ค่ะ เขาหาว่าฉันไม่แย่งคุณไปจากเขา ฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้น ให้ตายเถอะผมจะยุ่งกับคุณหรือใครก็ไม่เกี่ยวกับเขาผมเลิกกับเขาแล้วนะผมเลิกกับออนแล้ว แต่เขาก็คิดจะกลับไปหาคุณ พวกคุณคุยกันเองเถอะนะคะอย่ามายุ่งกับฉันเลย ผมจะไปพูดกับออนเองว่าไม่ให้เขามายุ่งกับคุณ ผมไม่มีวันกลับไปหาเขาเชื่อผมนะใบข้าว มันไม่ได้เกี่ยวกับฉันหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณคุณจะคืนดีกับพี่ออนหรือไม่คืนมันก็เรื่องของคุณ ผมจะไปจัดการกับอินทุออนแล้วผมจะเป็นคนมาให้คำตอบคุณเองว่าทำไมมันถึงจะเกี่ยวกับคุณ ว่าแล้วอนนบก็ไปหาอินทุออนถึงบ้าน ทำไมคุณจะต้องไปยุ่งกับใบข้าว มันฟ้องคุณเหรอ ใบข้าวไม่ได้ฟ้อง แต่ผมอยากจะรู้ว่าคุณไปยุ่งกับใบข้าวทำไมผมจะยุ่งกับผู้หญิงคนไหน กับใบข้าวหรือกับใครมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณ ฉันอยากกลับไปคืนดีกับคุณ แต่ผมไม่อยาก คุณโกรธอะไรออนนักอ่ะคุณก็รู้ว่าที่ออนทำไปตอนนั้นเพราะออนอยากจะแก้แค้นนางหนามเตยที่มันแย่งคนรักของออนไปออนไม่ได้รู้สึกอะไรกับครามแล้วนะคะ ผมไม่ได้โกรธคุณแต่ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ไม่จริงคุณตามรักตามจีบฉันมาตั้ง 2-3 ปีจะมาเปลี่ยนใจง่ายๆแค่นี้ฉันไม่เชื่อหรอกนะ คุณอยากคิดอะไรที่ทำให้คุณเข้าข้างตัวเองก็ตามใจ แต่ถ้าทำอะไรใบข้าวแล้วก็เจอดีแน่ บ้าบ้าที่สุดอีโง่ผู้ชายโง่ๆอย่างคุณ โถ่เว้ย อินทุออนกระทืบเท้าด้วยความขัดใจ โกรธใบข้าวโกรธน้ำเตยโกรธทุกคนที่ทำให้ชีวิตของเธอตกต่ำมาถึงขั้นนี้ แกจบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของความรักของใบข้าวค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ